เมืองฮูซุมเจ้า นี่เขตนี่แต่ก่อนเป๋นของเดนมาร์กเด้อ แต่ว่าต๋อนนี้เป๋นของเยอรมัน นี่คือเมืองฮูซุมนะคะ ติดทะเลเหนือเลยเนี่ย พอสะพานนี้เปิดก็ออกไปทะเลเหนือ ไปถึงเดนมาร์กได้เนอะนี่นะ ดูนกนางนวลเพียบเลย บ่มีเรือแล้ว ในนี้บ่มีเรือแล้วอะ National Park House มีพิซซ่า มี อยากกิ๋นพิซซ่าเตาอบอะ เตาดินอะ สไตล์โอเฟนอะ เปิ้นฮ้องอะ นกนางนวล สวยไหมคะ เมืองฮูซุมแต่ก่อนจื้ออัน แต่ก่อนเป๋นของเดนมาร์กจื้อฮูเซมเนอะ พอเป๋นของเยอรมันจื้อฮูซุมเด้อ นะ ท่าเรือเลยเจ้าเนี่ย ท่าเรือนี่อัน ยุโรปจ้วยกั๋นสร้างเนอะนี่นะ บ่ใจ้เยอรมันประเทศเดียวนะ จ้วยกั๋นสร้างนะ ตั้งหลายประเทศอะ ปุ้น ปุ้นนะ ปุ้นนะ พิพิธภัณฑ์เรืออยู่ปุ้นนะ เปิ้นเก็บของเก่าเรือไว้อะ เต็มแพทอะ ของอิงแลนด์เพียบเลย พวกยุโรปจ้วยกั๋นสร้างท่าเรือเมืองนี่เด้อ หลายประเทศเด้อเจ้า บ่ใจ้ก้าเยอรมันเด้อ เพราะแต่ก่อนนะก็สมัยสงครามโลกมันก็เป๋นของอัน ของอันเดนมาร์กอะ แต่ว่าเดี๋ยวเป๋นของเยอรมันละ แต่ก่อนของเดนมาร์กอะ ตั้งแต่ปุ้นน่ะ แถวแถวอันฮัมบวร์กอะ ฮัมบวร์กมาถึงทะเลเหนือนี่เลยเด้อ เป๋นของเดนมาร์กนะ บ่าเดี่ยวเฟนบวร์กอะหยังเป๋นของเยอรมันหมดอะ ฮูซุม นีบือของเยอรมันหมดอะ มันก็เลยมีสองจื้อไง สมบัติผลัดกันชมนะคะ ฮูซุมแต่ก่อนจื้อฮูเซมนะ นีบือก็คือแต่ก่อนจื้อเนเบลนะ นีเบลอะ ภาษาอันเดนมาร์กอะ เดนิชอะ เนเบลอีกว่ะ แล้วเยอรมันมาเปลี่ยนเป๋นนีบือ ฮูซุมเนี่ยก็คือฮูเซมแต่ก่อน